ในรอบ สิบเก้า ปีที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรกลับมาเดินเล่นที่เยาวราช ถนนที่เต็มไปด้วยสีสัน เรื่องราวและความทรงจำ วันนั้นท่านได้ใช้เวลาแบบเรียบง่ายเคียงข้างเพื่อนๆคนสนิท ท่ามกลางเสียงทักทายจากประชาชนที่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม บรรยากาศของเยาวราชในค่ำคืนนั้นช่วงเวลาสั้นๆ แต่คือความคิดถึงที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังผ่านไปเกือบสองทศวรรษ มาชมบรรยากาศแสนอบอุ่นที่พี่น้องประชาชนให้การต้อนรับและยังคิดถึงท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเหมือนเดิมค่ะ
เวลาซื้อไปเนี่ยเก็บไว้ชุดเดียวหมดที่เหลือ
เท่าไหร่คะ นี่แบงค์ เท่าไหร่คะ
ครับ